สวัสดีครับ ผมชื่อ Lek Mano นะครับ การ์ดใบสีเขียวเป็นของ Watch World Service ใน อี พี ที่ สาม ครั้งนี้นะครับ จะมาพูดต่อในเรื่องของการขัดลบรอยและเติมลบรอย และยังมีอีก อี พี หนึ่งต่อจากนี้ อี พี ที่ สี่ เป็นเรื่องของการทำเช็คแท้เทียมนะครับ หรือการทำ Certify ด้วยการ์ดสีเขียวใบนี้นี่เอง การ์ดสีเขียวเนี่ยมีความหมายมากเลยนะครับ มันเป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมสร้างขึ้นมาที่บ่งบอกว่านาฬิกาของคุณหรือท่านผู้ชมเนี่ยมันมีปัญหาอย่างไรนะครับ ในนั้นเนี่ยจะมีการแจกแจงรายละเอียดไว้มากเลย นาฬิกาบนข้อมือของผมก็มีปัญหาเช่นกัน นาฬิกาเรือนหนึ่งที่มีรหัส หนึ่งสองหกหกสองสอง หรือ York Master นาฬิกาเรือนนี้เป็น Stainless Steel ทั้งหมดนะครับ ยกเว้นแค่ขอบแค่นั้นเองนะครับ ขอบคือแพลตินัม เรามาทำความรู้จักกับ Stainless Steel และแพลตินัมก่อนนะครับ Stainless Steel ของ Rolex เนี่ยเขาใช้เบอร์ เก้าศูนย์สี่ หรือเหล็กกล้านะครับ มีความแข็งแกร่งมากนะครับ ส่วนแพลตินัมเนี่ยเป็นแร่ทองคำบริสุทธิ์นะครับ แร่ทองคำของแพลตินัมกับ white gold เนี่ยคือคนละประเภทกันนะครับ ตัวเรือนของ Rolex ที่เป็น Stainless Steel หรือเหล็กเบอร์ เก้าศูนย์สี่ แอล นะครับ เราใช้มันถนอมแค่ไหนก็ตาม อย่างไรก็ต้องมีรอย แต่ว่ามีบางท่านนะครับ ก็นำนาฬิกาเนี่ยไป wrap สติกเกอร์ ก็ทำได้นะครับ แต่ผมจะบอกว่านาฬิกาเนี่ยเราจะซื้อมาเนี่ยจะถูกจะแพงเนี่ยคุณค่าของมันอยู่ที่เราใช้งานมันอย่างเต็มที่ เรียกว่าใช้มันแบบสมบุกสมบันอันนั้นน่ะก็ขึ้นอยู่ประเภทของนาฬิกานะครับ แต่การใช้มันโดยเข้าใจหลักของการใช้งานสิ่งที่ดีที่สุดคือใช้ให้สม่ำเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้สม่ำเสมอเนี่ยแลกมากับร่องรอยขนแมว นาฬิกาเรือนนี้ถูกใส่มาประมาณ ห้า ปี การที่มันจะเกิดร่องรอยขนแมวเนี่ยเป็นเรื่องธรรมชาติ ส่วนที่เราเห็นว่ามันเป็นส่วนที่เงาจะเกิดขนแมวแน่นอนนะครับ ยิ่งถูยิ่งเป็นรอยนะครับ ผ้าที่คุณนำมาเช็ดเนี่ยคุณจะต้อง make sure นะครับว่ามันจะสะอาดจริงๆ แต่ว่าถ้าผ้าของคุณมีฝุ่นเล็กน้อยนะครับ คุณยิ่งถูลงบนตัวสแตนเลสในส่วนที่เงานะครับ อันนั้นแหละจะเริ่มเกิดปัญหา เพราะฉะนั้นการเป็นขนแมวเนี่ยไม่มีปัญหา เพราะว่าเหล็กเนี่ยเป็นสแตนเลสนะครับ ค่าของมันไม่เหมือนกับทองนะครับ ถ้าทองเนี่ยเราขัดไปทองเราเนี่ยมันเสียมูลค่าไปนะครับ แต่สแตนเลสเนี่ยเราขัดมันแบบฟิลๆก็ทำได้นะครับ แต่ว่ามีอีกกรณีหนึ่งนะครับ นาฬิกาของเราเนี่ยถ้าเกิดว่าเราใส่แล้วไปฟาดกับของแข็งนะครับ เหล็ก เก้าศูนย์สี่ หรือเรียกว่าเหล็กกล้าเนี่ยมันอาจจะบุบก็ได้นะครับ อันนี้เจออยู่เยอะมากนะครับ บุบลงมาสักมิลหนึ่งเนี่ยคุณก็จะรู้สึกว่ามันเจ็บช้ำน้ำใจมากเลย เราจะขัดมันลงไปไม่ได้นะครับ จะทำให้รูปทรงของนาฬิกาเนี่ยผิดเพี้ยนไป หลายคนที่เคยเจอสถานการณ์แบบนี้จะเข้าใจดีนะครับ นี่แหละเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้คุณต้องเติมลบรอย ขั้นแรกนะครับ เราจะนำนาฬิกาของเราเนี่ยไปทำการยิงเลเซอร์เพื่อเติมเนื้อโลหะเข้าไปนะครับ การยิงเลเซอร์เพื่อเติมเนื้อโลหะให้ถูกประเภทนี่เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ ถ้าตัวเรือนของนาฬิกาเรือนนี้บังเอิญดันหล่นหรือกระแทกมีรอยจิก ให้เราเติมเนื้อสแตนเลสเบอร์ เก้าศูนย์สี่ เข้าไป หมายความว่าเป็นประเภทเดียวกับโลหะของตัวเรือน แต่ถ้านาฬิกาเรือนนี้ในส่วนของขอบที่เป็นแพลตินัมนะครับ มีร่องรอยของการใช้งานที่ลึกนะครับ หรือว่าถูกกระแทกมาเนี่ยเราก็ต้องเติมเนื้อแพลตินัมนั่นเอง แสดงว่าขบวนการการเติมลบรอยเนี่ยจะต้องเพิ่มวิธีการยิงเลเซอร์เพื่อเติมเนื้อให้ได้ก่อนนะครับ หลังจากที่ช่างเติมเนื้อแพลตินัมเข้าไปแล้วเนี่ยเขาจะต้องขัดลบรอยนั่นเองนะครับ หลังจากนั้นจะไปสู่ช่างที่สองนะครับ คือช่างที่พ่นทรายขอบชิ้นนี้นะครับ การพ่นทรายนะครับ สเปคของ Rolex เนี่ยเขาจะใช้ทรายแบบเบอร์ละเอียดมากที่สุดนะครับ ให้เราลองนึกถึง Coffee Mate ละเอียดแบบนั้นเลยนะครับ ไม่เหมือนกับทรายที่พ่นในจิวเวลรี่นะครับ เพราะฉะนั้นทรายเนี่ยจะมีทั้งหมดหลายเบอร์ อันเนี้ยจะเป็นส่วนที่สำคัญของ Rolex นะครับ เป็นสเปคของเขา หลังจากพ่นทรายเสร็จแล้วเนี่ยก็นำไปขัดเงาตามสเปคกลับมาดังเดิม อันนี้เป็นคุณสมบัติของวิธีการทำ service ที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นการนำเอกลักษณ์คุณค่าของนาฬิกาที่เราใช้ไปเนี่ยไม่ว่ามันจะอยู่ในสภาพไหนก็ตามนะครับ เรานำกลับมาเหมือนเดิมได้นะครับ แต่ถ้านาฬิกาเลยเนี่ยต้องผ่านทั้งหมด สาม ขบวนการ ในรายละเอียดของวิธีการทำนาฬิกา Rolex เนี่ยมีขั้นตอนมากมายเลย แต่ว่าถ้าเราเข้าใจกันนะครับ เราจะเข้าใจมันได้เลยว่า ถ้าคุณจะต้องการ service ในเรื่องของการขัดลบรอยเนี่ยก็เป็นเรื่องง่ายนะครับ แต่ถ้าต้องการที่จะทำเติมลบรอยเมื่อไหร่เนี่ยอันเนี้ยเป็นงานยากเลยนะครับ เพราะฉะนั้น Watch World Service เนี่ยเรานำการ์ดสีเขียวเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของการทำ Full Service นะครับทำด้วยวิธีการแบบขั้นตอนที่เรียกว่า ทำกลับมาให้เหมือนเดิมให้ได้มากที่สุดนะครับ อันนี้เป็นความตั้งใจของ Watch World Service นะ ใน part ของการขัดลบรอย เติมลบรอยก็มีรายละเอียดที่พิเศษแบบนี้นี่เองนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ พบกับผมในตอนหน้าเรื่องของการทำเช็คแท้เทียมหรือการออกใบ Certify สำหรับคนที่ต้องการที่จะมั่นใจจริงๆนะครับ ว่านาฬิกาของคุณเนี่ยอยู่ในสถานะแบบไหนนะครับ พบกัน Lek Mano